แหมดูดูรูปแล้วยังบุคลิกดีสุภาพสตรีด้วยนะฮะ คุณบุญเริ่มนะครับสวัสดีค่ะ ติดตามหลายอาทิตย์แต่ยังไม่เคยคอมเมนต์นะครับอ่า ก็ขอบคุณมากครับที่เอื้อเฟื้อมา เพราะว่า ความรู้เนี่ยได้จากการฟังเป็นสำคัญนะสมัยก่อน ยังไม่มีการศึกษาเจริญเขาก็ไปศึกษา เขาไม่ค่อยได้จดกันนะเขาจะจำฮะ ถ้าสังเกตถ้าบางคนเนี่ยเขียนหนังสือไม่ออกแต่ร้องเพลงได้นะฮะอย่างอย่าง อย่างพุ่มพวงดวงจันทร์ใช่ไหมฮะไม่ได้ศึกษามาแต่ร้องเพลงได้ครับ เพราะความรู้มันเข้าทางหูฮะ ภาษาเทคนิคบาลีเขาเรียกว่าสุตมยปัญญานะฮะปัญญาที่เกิดจากการฟัง อาจารย์ฟังมาแล้วบางทีปัญญาไม่ฟังอ่ะแต่คิดเองได้ก็เกิดปัญญาเหมือนกันฮะ เรียกว่าจินตมยปัญญานะ ปัญญาที่เกิดจากการคิดนะ อ่าขอทางช่องแดงนี่สัญญาณอาจจะขัดตกบังฮะ แล้วก็ภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการภาวนานะครับ อ่าอันนี้ทางช่องไหนเนี่ยอันนี้ทางอ๋ออันนี้ อันนี้ทางช่องฟ้านะฮะอันนี้ทางช่องแดง อ่าคุณปัญญานะครับ น้ำจันทร์ฮะอ๋อเมื่อวานก็มาครับผมลืมแล้วนะฮะต้อง ต้องด้วยไม่ละอายรู้แล้วขืนทำจำไม่ได้ใช่ฮะอาการแห่งอาบัติมีอยู่หกอย่างถ้าเราเรียนนะวักโกวาทนะสุภาพบุรุษที่อายุยี่สิบปีจะต้องบวชนี่ฮะหรือว่า อ่าเรียกว่าวิสติปริปุณณวัสโสสิเนี่ย คุณมีอายุยี่สิบปีบริบูรณ์หรือยังก็ต้องตอบว่าอามะพันเตใช่ไหมสอบถามอัครยกธรรมพระภิกษุสองรูปไปยืนสอบถามอยู่อยู่ท้ายอ่ะท้ายท้ายอาสงฆ์อะไรอย่างงี้ฮะ อายุยี่สิบขึ้นไปบวชพระฮะก่อนอายุยี่สิบนะบวชเณรอย่างผมบวชตั้งแต่อายุสิบสามเป็นสามเณรนะเราบวชพระต่อเนื่องอายุยี่สิบสองนะฮะ ใช่ครับผมก็ อาอาการแห่งอาบัติเนี่ยฮะมีอยู่หกผมก็ยังพอจำได้แต่ไม่หมดหนึ่งต้องโดยไม่รู้ไม่รู้ทำก็เป็นอาบัตินะสองต้องโดยไม่ละอายฮะไม่มีความละอายนะฮะอันนี้ผมว่าทานโทษพูดไปเลยนะฮะพูดวินัยขัดใจพระพูดธรรมะขัดใจโยมคือขัดให้ผ่องใสนะครับ ผมต้องขอกราบพระคุณท่านนะผมไม่ได้ที่จะ อ่ามาจับผิดพระสงฆ์ไม่ใช่นะฮะโดยจิตกุศลเจตนาผมรู้ด้วยตัวเองจะสร้างปัญญาบารมีและก็ฆราวาสด้วยผมไม่ได้จะสู่รู้นะไปสอนผู้เฒ่าผู้แก่นะไม่ใช่ฮะเราคุยกันแล้วผมเชื่อทุกท่านเข้าใจครับ